เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์เตือนภัยให้กับสังคมจากกรณีที่สาวมายด์ ลภัสลัลได้ออกมาเล่าเหตุการณ์โดนมิจฉาชีพขโมยกล้องไลเคที่ติดต่อมาขอซื้อกล้องและนัดรับของผ่านทางแกร็บก่อนจะเอาของไปแล้วหายไปเลยโดยมายด์ได้โพสต์ภาพแชทการซื้อขายยอและภาพหน้าตาของมิจฉาชีพพร้อมฝากให้ทุกๆคนระวังกันมากๆเพราะสมัยนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบล่าสุดสาวมายด์และน้องสาวมีนวิชยาพรได้เดินทางไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมที่สถานีโดยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่าอัปเดตเรื่องมิจฉาชีพที่ขโมยกล้องไลค์ของมายด์นะคะวันนี้มายด์กับมีนมายื่นหลักฐานเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจพร้อมกับคุณแตงค่ะกลับจากเมกาก็รีบหาเวลามาเลยต้องขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งที่ช่วยกันแจ้งเบาะแสนะคะขอบคุณจากใจจริงๆค่ะเท่าที่ทราบเพิ่มเติมตอนนี้มิจฉาชีพคนเดิมยังคงสร้างความเดือดร้อนและอาจจะจะทำให้มีผู้เสียหายท่านอื่นๆเพิ่มอีกซึ่งไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจและทำการแจ้งความเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจรับเรื่องเรียบร้อยต่อจากนี้หากมีอะไรจะอัปเดตเรื่อยๆค่ะขอให้มิจฉาชีพโดนจับได้เร็วๆคือเขายังก่อเรื่องไปเรื่อยจริงๆตอนนี้ระมัดระวังเรื่องการซื้อขายออนไลน์หรือในกลุ่มกันด้วยนะคะ